สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ และแน่นอนฮะ มีหลายคนขอผมมาเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับ One Man Squad เอาเป็นว่าวันนี้เราไปลุยกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะแล้วก็กดไลค์เยอะแน่นอนครับ One Man Squad มารัวๆแน่ๆ และก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เอาเลยครับ บอกก่อนนะครับผมว่า rank อาจจะยังไม่ค่อยตึงนะครับ แต่ว่าผมพยายามไต่ rank ให้มันเจอคนจริงๆนะครับ ซึ่งผมเล่นมาประมาณ หกถึงเจ็ด ตานะครับ ก็เจอคนบ้างไม่ใช่บ้างดิ ก็เจอคนแล้วนะครับ ก็เหมือนปกติเลยนะฮะ อันไหนที่เป็นบอททุกคนก็น่าจะรู้นะครับสำหรับใครที่เล่น BR เนาะ โอเค ไปครับ ลงแบบเดือดๆก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Black Market โอ้โห อย่างคิดถึงเลยนะฮะสำหรับ One Man Squad คิดถึงมากเมืองนี้ โอ้โหเรามาแบบ โอ้โห มาเป็นยุงเลยว่ะทุกคน ตายแล้ว โอเค มาไปเดิมกันหน่อยครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะว่าฝีมือผมก็ไม่ได้ตกอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ ตีล่ะ โอเค สวยฮะ อาจจะลืมบอกนะครับว่าผมใช้เป็นปั๊มเป็ดนะครับ ใช่ปะ เก็บไปสองครับสำหรับตีนี้ ขี่ฮอไปไหนจ้าใจเย็นอืมแต่ต้องบอกก่อนนะครับ ผมมี trick นะสำหรับการเล่น One Man Squad หลายๆคนที่ติดตามผมมาตั้งนานเนี่ยก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่า เอ่อผมเล่น One Man Squad ค่อนข้างที่จะช่ำนะครับ ไม่ใช่เพราะอวดตัวเองนะครับ แต่ว่าผมเล่น One Man Squad โดยตลอดเลยเว้ยเมื่อก่อนที่ผมไต่ rank อะนะจะไม่ค่อยเล่นกับทีมนะครับ คือผมจะลงเดี่ยวตลอดเลยนะครับไต่ rank BR นะ ก็เป็นเรื่องปกติที่ผมทำอยู่แล้วนะ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะชินนะครับการเล่นคนเดียวนะ คือมันก็จะมี trick บาง trick นะครับที่ต้องใช้ก็คือก่อนที่เราจะไปบวกจริงๆเนี่ยก็ต้องมี perk กระสุนก่อนนะครับหรือว่า magazine นั่นแหละ คือจะทำให้กระสุนของเราเยอะแล้วเราสามารถแบบลูดตัวต่อไปได้และประมาณนี้นะครับจะบอกก่อนว่าตอนนี้ผมขอดักไอ้ตัวฮอนี่ก่อนนะและอีกอย่างนะครับคือผมไม่เคยใช้ตัว เอ่อเจ็ตตัวนี้นะครับ ผมไม่เคยใช้เลยจริงๆนะนี่คือเป็น อี พี แรกเลยนะที่ผมใช้โดยปกติแล้ว ผมก็ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเฮ้ยเจอละ โอ้ตรงนี้มัน ผมหัวมันแบบตัวสูงไปนิดนึงว่ะแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเคสองคิวเขาไม่ได้ช่วยกันนะครับ อันนี้คนเอ้ย
The revived flight will arrive in one minute.
เอาไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ย จะเอาเหรอ จะสู้เหรอครับผม โอเค เก็บไปสามแบบเหลือแค่ตัวเดียว โอ้โห ดูมันไป <laughs> ไม่ช่วยเพื่อนเลยตัวนี้แบบน่าจะโดนด่ายับอะอันนี้ดูก็น่าจะออกนะครับว่าไม่ใช่บอทแน่ๆนะครับ คือคนแน่นอนนะครับ แต่เชิงผมมันได้ไง ลงมาแล้วเขามั่นใจนะเวลาที่เขาแบบลงมาเยอะนะเขาจะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะครับ อันนี้บอทนะครับ จริงๆนะทุกคนเวลาที่ผมเล่น one man squad อะผมจับ อ่าเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยไม่ใช่เอาเพื่อนอีกเหรอ โอ
Chip terminal is almost ready.
้ ผม เปลี่ยนปืนไปแล้วดิโอเคเก็บเพื่อนไปได้คนหนึ่งไม่เป็นไรครับปล่อยให้เขาเกิดไปก่อน โอ้โหผมรอไอ้ตัวนี้นานเลยนะเนี่ยทุกคน รอนานมากครับ แต่ว่าไม่มาสักที ไหนๆก็คลิปเปิดตัวคลิป One Man Squad ในรอบกี่เดือนแล้วเนี่ยกี่ปีเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่ามีใครจำได้หรือเปล่าว่าล่าสุดที่ผมทำเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเออแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเอ่อตัวคัสตัวนี้นะช่วงก่อนที่เข้ามาโดยปกติแล้วผมก็จะใช้เป็นนินจาใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน
Airdrop incoming.
work กว่าว่ะ ความ work ก็คือมัน reload เร็วมากครับมันมันจ้ำกี่ครั้ง ก็ได้เว้ยทุกคนโหถ้าใครที่เล่น
The revived flight will
บี อาร์ แล้วชินปุ่มตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วมีความคิดที่อยากจะขอโค้ดปุ่มผมนะครับบอกเลยว่า น่าจะลำบากเอ้ยไม่ใช่ดิ เพราะว่าตัวผมก็ใช้ค่อนข้างที่จะช่ำแบบนี้แล้วอ๋อไม่เอาไม่เอาผมลืมผมใช้ skin ไอตัวที่มันพูดภาษาญี่ปุ่นนะโอเคเอา โอ บี อาร์ แล้วกันนะครับ Let's go ลุยครับตามหาเลยดีกว่าทุกคน บอกเลยครับมีเดือด one man ยังไงมันก็เดือดอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ง่ายเหมือนแบบเล่นเป็นทีมอยู่แล้วนะ และตัวปืนที่ผมเซตนะครับผมก็เซตมาเป็น Type สิบเก้านะครับผมเน้นแบบระยะและก็กระสุนที่เยอะมากๆนะทุกคนได้ loadout ก็ดีไปนะครับมีหรือเปล่าเมืองนี้ <laughs> ดูจากการขับรถก็น่าจะรู้นะว่าผมแบบไม่ได้เล่นนานมากนะทุกคนแต่เรื่องการคุมเป้าคุมปืนหรือว่า timing อะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดตัวมาอยู่แล้วนะทุกคน แต่แบบมันก็มีบางอย่างที่ต้องแบบรื้อฟื้นนิดนึงนะ แต่เรื่องจังหวะอะไรเงี้ยมันอยู่ในเส้น <laughs> อยู่ในเส้นเลือดอะไรวะอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเพราะว่าเล่น เอ็ม พี อ่ะมันยากกว่า บี อาร์ อยู่แล้วนะครับไปไปฟาร์มมันเลยดีกว่าฮะ
Airdrop incoming.
ผมคิดว่าฟาร์มน่าจะมีนะ โอ้ kill ที่สี่ kill เฮ้ย ตีไงล่ะคนแน่นอนครับทรงอย่างนี้โอเคสวยครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนอยู่ไหนเอ่ยอ๋อ magazine ก่อนอันนี้จำเป็นมากๆนะครับตอนนี้ผมก็ใช้
Airdrop has been delivered.
Type สิบเก้าอยู่นะทุกคน โอเคจุกก่อนแล้วกันอย่าอยู่ที่เดิมนะครับผมเล่น one man squad เนี่ย <laughs> เวลาที่เจอลุมนี่โอ้โหค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ แต่ผมแบบรู้สึกว่ามันจะอยู่ด้านบนว่ะเดี๋ยวผมอ้อมขึ้นไปแบบสูงที่สุดก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะ มีจังหวะในการ จุกได้มากขึ้น เอ้ยไหว
The revived flight will arrive in one minute.
เปล่ารถ โอ้คิดถึง skin รถนี้มากเพราะว่าไม่ได้ใช้เลย โอ้ติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยวงมาแล้วนี่หว่าทุกคนโอ้ผมต้องขับลงแล้ว อุ้ยทำไมรถไม่พลิกวะ สวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยวผมจะ เอ่อวนไปที่เดิมสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเขามาเก็บเพื่อนเขาก็จะได้เล่นหน่อย เดี๋ยวมาเช็คดูหน่อยสิ มีเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมีว่ะทุกคนชิบหายแล้วลงเลยแล้วกัน โอเค กี่ตัววะเนี่ย สองตัวครับแบบนี้ก็ฟรีดิ โอ้โหเป็นไงประโยชน์ของการขับรถสี่เฮ้ยอยู่เฮ้ยนี่ไง แบบนี้ก็ฟรีแบบสองคิวดิโอ้โหเป็นไงบอกเลยว่ายังไงผมต้องแบบเล่นสไตล์ลิงปีนป่ายนะครับถ้าไม่งั้นเล่น
Airdrop incoming.
one man squad ไม่ได้อุ้ย สวยเลยนี่แหละเซตที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็มีปืนกลอยู่หนึ่งกระบอกนะถ้าเล่น เอส เอ็ม จี ก็ใช้ เอส เอ็ม จี ไปเลยนะแล้วก็จะมี sniper อีกหนึ่งกระบอกนะครับเพื่อที่เวลาเราเจอระยะไกลอ่ะเราจะได้เปิดด้วยนะครับถ้าหากว่าเราใช้แค่เอ่อเป็นตัวปืนกลทั้งสองกระบอกเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนก็ใช้แบบผมนั่นแหละก็คือใช้เอ้า
Airdrop has been delivered.
เอ้า โอเค เอ้า อะไรอยู่เนี่ยผมไม่ได้กดลงนะเนี่ยแล้วปกติแล้วหลายๆคนก็ใช้ทั้ง sniper แล้วก็ปืนกลนั่นแหละสองกระบอกนะทุกคนไปครับขอไปเอา loadout แป๊บนึง อยากจะได้ Type สิบเก้าแบบแจ่มๆเพราะว่าผมเซ็ตกระสุนมาเยอะไงเหมาะสำหรับ one man squad เนี่ยแต่ว่าฮอมีสอง ลำสามลำว่ะ
The revived flight will arrive in one.
โหแบบนี้มันเดือดแน่ๆเลย เฮ้ย จุแบบหวัดดี อุ้ย อุ้ยเจ็บอยู่เนี่ยเฮ้ยใจเย็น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 โอ้โหถ้าเป็นนินจาที่ผมพุ่งไปแล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะลงมาก็ลงมาไม่กลัวอยู่แล้วเว้ย
A full-fledged tank has been
สายเลือด one man squad อะเฮ้ยจอดจริงว่ะทุกคนซวยแล้วครับผมเฮ้ยมันปล่อยโดรนมาด้วยมาถ้าผมไม่ใกล้นี่ผมซวยแน่ๆครับใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นตั้งสติก่อนนะครับจริงๆ one man squad อะมันมี กฎหลักอีกหนึ่งกฎนะครับคือ
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
ต้องทราบก่อนนะว่าตี้เขาเนี่ยมีกี่คนนะถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าตี้เขามีกี่คนแล้วเราเข้าแบบบุ่มบามเนี่ยผมบอกเลยว่า หลังหักแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่าเขามีกี่ตัวนะครับ แต่ถ้าเราเฮ้ย ยิงผ่านดงหญ้าไปไงเฮ้ย ผมเกลียดตัวนี้ มากเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ
The safe zone is collapsing.
แต่ว่าตอนที่มีนี่ค่อนข้างที่จะขับรถลำบากมากๆเลย <laughs> เวลาเจอเขาตั้งป้อมแบบนี้แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าเล่นแบบทีมสี่เลยเขาตั้งป้อมอะนะ เฮ้ยเห็นแล้ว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  เห็นแล้ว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  ขอหลบไปป้อมก่อนเฮ้ยไม่ใช่ละข้างบนอีกหนึ่งตัวน่าจะมีสองตัวนะครับ ความเร็วมันไม่เหมือน เอ็ม พี นะครับผม <laughs> ความเร็ว snipe มันไม่เหมือน เอ็ม พี นะแต่ผมขอจัดการในป้อมนี่ก่อนดิ เริ่มหมั่นไส้แล้ว โอเค มาดิครับเอาพังไปแล้วนี่หว่า โอเค let's go ฮะ ผมยิงน็อกไปแล้วแต่ว่าเฮ้ย สวยแล้ว ก็คมกว่าครับผม โอ้โหยิงหมอไปว่าซวยแล้วทุกคน แล้วใครจะชุบเขาเนี่ย ไปเอ๋ สวยครับเดี๋ยวผมจะพยายามไต่แรงให้มันสูงขึ้นแล้วก็ให้มัน เดือดขึ้นเนี่ยผมก็จะไป one man เหมือนเดิมนะ
Skill chip ready for upgrade. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one.
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยปืนมันเบาขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ใช้ผมขอ snipe เขาแล้วกันแต่ว่าปืนกลผมยังไม่ใช้นะครับ พี เค เอ็ม อืมคือท้ายสิบเก้ามีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนะครับถ้าเล่นใน BR นะคือกระสุนมันช้านะครับผมความไวกระสุนมันช้าไปนิดนึงนะเวลาที่เราเล่นมันก็จะ เอ่อมันมันยิงไกลแล้วกระสุนมันไม่ตรงเป้าครับเดี๋ยวผมไปเอา loadout ก่อนแล้วกันผมจะเอาไทสิบเก้าของผมโดดเลยแล้วกันนะ ไปครับ จึ๊บ เคยไปเอา loadout หรือเปล่าวะ แวะ loadout หน่อยเพื่อน โอ้สองตัวนี้ขับรถชิวเลยว่ะทุกคน โอเคขอไทสิบเก้าก่อนละกัน สวยครับ นี่บอกว่าในเมือง แต่ความรู้สึกคือ ถ้าในเมืองแบบเนี้ยมันมันมันต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าวงมันใกล้แล้วอะทุกคน
Airdrop incoming.
โอเคขอขับรถเล่นหน่อยละกันอยากตามโอ้โหวงอย่างเล็กฮอมาด้วยมาทุกคน อ่าเฮ้ย โอ้โหแจ่มเลยปะเออโอ้โหสวยละ อันก็เล่นในตัวที่มันยิงเราก่อนสวย โหเป็นไง ผมบอกเลยว่า เกือบได้อัดเอ่อ สองตอนนะครับผม คือไออีกตัวหนึ่งอ่ะเขาไม่หันมายิงด้วยเว้ยผมเลยยิงตัวที่มันยิงเราก่อนนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ เอ้าโหแล้วผมจะปั๊มเกาะเสร็จเมื่อไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปตึงท้ายเกมผมบอกเลยจบแบบนี้นะมันแบบ มันไม่มี
The revived flight will arrive in one minute.
จุดซ่อนนะทุกคน ดูจากแมปแล้วมันโอ้โหแหลกสวยละ Smoke Legend นะครับแหลกจัดไปครับขอมูฟไปจุดที่ได้เปรียบหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะอันตรายโอเคเราไปล็อกอยู่ตรงเนินนู้นแล้วกันนะครับเล่นข้างบนจริงๆก็อันตรายเหมือนกันนะถ้าวงมันแบบบีบมาข้างล่างอะทุกคนและเวลาที่เราลงมาเราก็โดนดักจากข้างล่างได้ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าข้างบนมันจะได้เปรียบนะ
Almost ready.
บ้านหลังนี้ก็โอเคนะแต่ว่าถ้าพอโดนลุมน่าจะลำบากอยู่ ตรงนี้แหละจุดยุทธศาสตร์เฮ้ย ผมเห็นสไน ยิงอุ๊ยไม่ใช่ละ ไม่น่าจะใช่สไนแล้วโอ เคโขดหินนี่แหละจะเป็นโขดหินที่ผมใช้ชีวิตอยู่นะฮะขอสักหน่อยแล้วกัน
The safe zone is collapsing. Airdrop.
เออแต่ว่าถ้า ปืนที่เขาแต่งมาเนี่ยเป็นเอ่อบวกกระสุนอะไรนะยิงยานพาหนะให้มันแรงขึ้นอ่ะเฮ้ยแรงขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยควันดำออกแล้วว่ะทุกคนเฮ้ย นัวจัด นัวจัด
The last revived flight will arrive in one minute.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นัวจัดเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ โอ้เสียดายไปทุกคน โอ้โหไอ้รถนี่มันก็ครึ่งบกครึ่งน้ำซะด้วยดิชิวเลยเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะเป็นเกมขับรถแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ว่าคนขับรถอาจจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเวลาที่ขับแบบโฉบมาแล้วก็ลงยิงอ่ะเฮ้ยอะไรเฉียวรถคันนี้ไปวะแต่โทษทีครับผมจะเล่นในตัวนี้แหละ โอ้ยดีนะเมื่อกี้ผมโดดทัน อาร์ พี จี มาจากไหนไม่รู้ครับทุกคน โอ้ดูดิดูดิ ตึงเกิน รถมันเยอะอะนะใครที่มี เอฟ เอส เจ ก็น่าจะได้เปรียบนะครับช็อตนี้ผมหาตัวยิงไม่เจอว่ะเฮ้ยรถมันเยอะจังวะโหสามคันเนี่ยทุกคนรอบตัวผมเฮ้ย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  เอ้ย เฮ้ยเสียงว่ะ เดี๋ยวนะทุกคนขอเช็คหลังก่อนโอเคไม่เป็นไร แจมแจมเฮ้ยนี่แหละประโยชน์ของเจ็ต สวยฮะ โทษทีนะครับผมโหหินตรงนี้ผมจองแต่ว่าวงมันต้องบีบไปฝั่งนู้นว่ะทุกคน เอาดิ เอาดิโอ้โหนัดเดียวแตก โอ้โหลงพอดีว่ะแต่ค่อนข้างเมื่อยเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องกดแบบย้ำๆนะกดค้างแล้วแบบมันไม่สูงนะครับ
Watch out. K nine unit incoming.
เฮ้ย เฮ้ยต้นไม้ว่ะแต่ว่ามีหมามา
Airdrop incoming.
เอาไงก่อนเอาหมาก่อนแล้วกัน โอเคแจ๋ว
Chip terminal is almost ready.
เหลือสิบสามตัว ผมบอกแล้วมันจบอย่างนี้โคตรอันตราย ก็มาดิโอ้โหสองนั้นไม่ตายครับน่าจะเกาะสองร้อยนะ เออ สวยฮะ จบไปหนึ่ง หนูหินแล้วยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวใกล้ก่อนแล้วกันเฮ้ยโอ้ผมเกลียดว่ะมันตั้งอย่างนี้แล้วผมไปฝั่งนู้นไม่ได้เว้ย ขอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ผมมาเป็นตี้เลยว่ะ สวยละ โหขึ้นก็ไม่ได้รำคาญมากเฮ้ยข้างล่าง สวยครับอ้าว เฮ้ย มันเหลืออยู่สามตัวทุกคน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิจะยัดก็แบบให้คมกว่านี้หน่อยเพื่อน เกือบไปละเกือบไปละจังหวะเมื่อกี้ดีนะเวลาที่เราเราโดนชาร์จมันต้องจุกขวานิดนึงนะครับ โอ้ไม่ไหวว่ะ ท้ายแล้วว่ะแต่ว่าผมเห็นตรงนั้นแค่สามตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าโอ้โหโดนแฮ็กด้วยประเด็นจบละ
System.
โหมุมผมไม่ดีเลยว่ะทุกคน เฮ้ยล่างแยกเปล่าวะ ยิงไม่โดนด้วยไปก่อนแล้วกัน โอเคเราต้องเล่นอย่างนี้นะครับเดินไปนี่น่าจะซวยแน่โดนแฮ็กด้วยมา let's go เฮ้ย
Get out of this smoke.
สวัสดี โอเคเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย จัดไปอีกหนึ่งโอเคสวยครับอย่าตื่นเต้นทุกคนอย่าตื่นเต้น
System online. Chip terminal is almost ready.
ตรงไหนวะ โอเคสวยเอ้าชนะเลยเหรออ๋อเมื่อกี้ผมยิงน็อกไว้ โอ้โหเป็นไงของแท้ว่ะแต่ว่าแรงยังไม่ค่อยสูงนะครับแต่ว่าก็ตึงมืออยู่นะทุกคนใครที่ชอบผม one man squad แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กันมาด้วยนะครับยี่สิบสอง kill ไปแล้วเนาะเดี๋ยวรอ rank legend ดูว่าผมจะเหลือกี่ kill นะครับโอเคผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับว่าผมแบบอยากจะมา one man squad หรือว่ามาเป็นทีมยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้าบ๊ายบาย